ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้เรามาที่บ้านของย่าอาชินะครับ นี่ครับตอนนี้โอ้โหบ้านคุณย่าอาชิก็กำลังต่อเติมนะครับ
เสียง
เข้าไปถามลูกชายของคุณย่าอาชิแล้วบอกว่า
ถ่ายได้นะครับผม
ทำ ออกมาเพื่อที่กันฝนนะครับทำกันสาดออกมากันฝน
จันทร์ฝน ใช่นะครับผมเนาะ
ครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำต่อเติมออกมาอยู่ครับ
ใช่แล้ว ก็น่าจะเสร็จวันนี้ใช่ไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามช่างนะครับ
อ๋อนะฮะ นี่นะครับผม
ช่างก็กำลังทำงานอย่างขยันขันแข็งเลยนะครับ
ใช่ เอ่อเอาไปดูนะฮะ เสากี่ต้นนะครับผม เสียงดังอย่างนี้ติดเหลืองนะพี่
ไม่เป็นไรหรอก
อ่า อ่าฮะ บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็เจาะรูนะครับเอาสว่านเจาะรูตรงเสาเพื่อที่จะอ่าต่อต่อท่อเหล็กนะฮะ เพื่อที่จะทำหลังคานะฮะ นี่นะฮะ
ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้วนะครับก็จะ
ก็จะ
ฝนก็จะเอ้ยช่วงนี้ก็กำลังปลายฝนต้นหนาวเนาะ
นะฮะ ก็จะต่อขึ้นมาเบียดคานขึ้นมาเพื่อให้ หลังคาได้นะฮะต่อเติม มันตรงเก่านะ เอฟ ซี ตรงนั้นนะฮะ เอฟ ซี ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ เอฟ ซี สายเกียร์นะครับตัดเหล็กนะฮะ เอฟ ซี ต้องมีอุปกรณ์นะฮะมีคานเหล็กนะฮะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ การต่อเติมบ้านของคุณย่าอาชินะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ